คำเตือน คลิปนี้เป็นการเปิดการ์ดนักฟุตบอลของลุง โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง หากพูดผิดพูดมั่ว ติดติดขัดขัดๆหรือทำวิดีโอไม่จ้าบประการใด ลุงก็ขอสุมาอภัย มาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงบรรจง Channel และอยู่กับผมลุงบรรจงคนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงมีความกระเฮี้ยนกระหือรือเป็นพิเศษ เพราะว่าวันนี้ลุงจะมาเปิดกล่องการ์ดนักเตะ เชลซีนะครับซีซั่น ยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า เนี่ยนะซีซั่นปัจจุบันเลยนะครับ อ่า เอาถ้าไฟมันแบบสะท้อนกล่องนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ โดยกล่องนี้นะครับลุงก็ไปได้มาจากร้าน เดอะการ์สเตอร์ อ่ะใน Shopee นะครับ ก็สำหรับชุดนี้นะครับก็จะเป็น การ์ดสะสมเนาะเเขาเรียกว่าอะไรอะ fan set อ่า ชุดนี้จะเป็นชุด fan set นะครับ ก็จะเป็นกล่องเล็กๆแบบนี้ มันจะมีแบบว่า team set อีกทีหนึ่งที่มันจะเป็นกล่องประมาณเนี้ย ใหญ่ๆหน่อยนะครับ อ่า อันนี้คือคือชุดเล็ก fan set โดยในชุดนี้ เขาก็จะบอกว่า มีการ์ด ยี่สิบแปด ใบ อ่า ยี่สิบหก การ์ด บวกสอง parallel ยี่สิบหก การ์ดเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเอ่อ base หรือการ์ดธรรมดานะครับ ส่วน parallel เนี่ยก็จะมีนี่ น่าจะเป็น run number ว่ะ แบบ run ทับเก้าเก้าทับ อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยน่าจะเป็น run หนึ่งใบ แล้วก็จะเป็นวิบวับหนึ่งใบ อ่ะ ที่คิด ที่ที่ลุงคิดไว้น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เนี่ย โดยซองเขาก็จะห่อมาอย่างนี้เลยนี่ มันจะมีสติกเกอร์อย่างนี้ แต่ถ้าดูอย่างนี้มันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ มันต้อง ดูไง อ่ะ นี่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 เห็นไหม ไฟสะท้อนหน่อย เนี่ยเขาก็จะปิด มาสองข้าง แต่อันนี้คือลุงยังไม่ได้แกะนะครับ ก็คือสภาพเขาก็มาอย่างนี้เลย อ่ะ ก็หน้ากล่องเขาจะบอกว่า Find Autograph in Lucky Box นะ มีลุ้นลายเซ็นนะครับ อ่า แล้วก็จะเป็นของค่าย Topps นะครับ อ่า ค่าย Topps โอเค ไม่รอช้า เราก็เปิดเลย นี่ เออ มันเหมือนแบบคนเปิดจริงๆเนาะ เนี่ย เนี่ย พอลุงจับอย่างนี้ปุ๊บอะ มันพอดีเลย แต่ว่าไม่รู้ว่ามันโดนเปิดมาหรือยังนะครับ แต่ก็แน่นอยู่นะ เนี่ย เออ ก็มีความรู้สึกว่าแน่นอยู่ เอ๊ะ หรือว่ากล่องเราจะโดนเปิดมาแล้ว <laughs> ช่างมันเถอะ เดี๋ยวขอใช้เวลาสักครู่นะครับ อ้าวเสียเลยซะงั้น อ่า นี่ข้างในก็เป็นอย่างนี้นะครับ อ่าก็จะมีซองมาให้ ก็แน่นอยู่นะ เออ เนี่ยการ์ดยี่สิบแปดใบก็จะอยู่ในนี้ นี่เขาเขียนเลย Fan Set ฤดูกาลยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อืม ลุงเคยเห็นเขาเปิด เขาต้องฉีกอย่างนี้เว้ย ไอเราเมื่อก่อนก็แบบฉีกซะอย่างเท่เลย อ่ะ เอ้ยไม่ใช่อย่างเท่ดิ เปิดแบบบ้านๆอ่ะ เมื่อก่อนอ่ะ อ่า แล้วแล้วแล้วคือเป็นอะไรไม่รู้ ใบแรกต้องเป็นมาร์กิว สังเกตหลายรอบแล้ว คือมาร์กิว นี่ลุงเห็นใบวิบวับแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย เนี่ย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  เนี่ยมีวิบวับอยู่หนึ่งใบแล้ว อ่ะ เราจะไล่ไปทีละใบเลยนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆก่อน มาร์กิว แจ็คสัน เป็นคุณครู เจ้าฟิลิก เปโดเนโต มูดริก โนนี่มาดูเอเก้ โคพาเมอร์ เชซาเร่คาซาเด มีเครื่องหมาย อาร์ ซี ด้วยอ่ะ เป็น rookie อ่ะใช่ไหมเขาเรียกเขาเขาน่าจะเรียกว่า rookie เอนโซ ดิวส์บิรีฮอล มอยเซตไกเซโด กูกูเรยา เบนชิเวล สงสารมากเลยอ่ะ ไม่ได้ลง แล้วก็โตซิน ดิซาซี่ ลีวายโควิล อ่ากัปตันเจม กุสโต แล้วก็โรเบิร์ตซานเชส ลุงไปเห็นมี trick อยู่นิดนึง สังเกตเวลาเขาเปิดละ พอถึงผู้รักษาประตูนะ เขาจะซ่อนประมาณ ประมาณนี้ แน่ <laughs> คือทำตามเขาบ้าง เขาบอกว่ามันจะมันจะเป็นใบรันกับใบอิเล็กโตแบบว่าลุ้นสุดท้าย อ่า นี่เลย The King of the Bridge ฮัลโหล ก็คือลุงชอบคนนี้เป็นพิเศษนะครับ ดีดีเย่ ดร็อกบา นะเอเดนอาซา ริสเจม แอชลีย์โค แฟนตาสติกแฟนเป็นมิไคโลมูดริก อ๋อ มีใบหลังไหม อ่า เคลลี่แมน และใบอิเล็กโตรวิบวับเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดอ่าดูความสวยดิ อือหือ วิบวับวิบวับฟิวฟิวฟิวฟ้าวฟิวฟิวปิ๊บปิ๊บอะไรอ่ะ อุ้ยสวยมากเลย ดูดิ ดู texture ใกล้ๆ อ่าวางตรงนี้เลย แล้วก็ใบสุดท้าย จะเป็นใบ run ใกล้ๆใกล้ๆ ให้ดูก่อน <laughs> หนึ่งทับห้าสิบ หนึ่งทับห้าสิบ เห็นหัวละ <laughs> เห็นหัวละ เปิดเลย พึบ โอ้ กุสโต มาโลกุสโตหนึ่งทับห้าสิบนะครับ เออ สวยดีอะ แต่ถ้าดูใกล้ๆ เหมือนการ์ด การ์ดก็จะมีรอยเหมือนกันเนาะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ตรงนี้นะครับ การ์ดก็จะมีรอยนิดนึง เขาเรียกอะไร การ์ด damage งี้เหรอ โดน damage อ่า หมดแล้ว ได้มาสองใบ ก็คือ run เป็นมาโลกุสโตนะครับ แล้วก็แฟรงค์แลมพาร์ด Fantastic Fair สวยเลย มา เปิดการ์ด team set fan set อ่า เปิดการ์ด fan set ครั้งแรกนะครับ อู้ได้ใบ run อ๋อ มันเป็นความรู้สึกอย่างนี้นี่เองที่แบบคนเขาลุ้นว่าเปิด เปิดแล้วจะได้ run เท่าไหร่ แล้วก็ได้ใคร แต่ไม่มีลายเซ็นนะครับ เออ ก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะได้ลายเซ็นหรอก เพราะเขาบอกว่าไอ้ fan set เนี่ยจะออกยากกว่านะครับ เราต้องซื้อแบบ team set นะ ไปลุ้นลายเซ็นลุ้นผ้ากัน ก็สำหรับใครที่เป็นแฟนเชลซีนะ แล้วก็หรือว่าใครที่กำลังเริ่มจะเก็บการ์ดอย่างเงี้ย สามารถจิ้มลิงก์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลุงจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ สำหรับใครที่สนใจจะเก็บการ์ดเนาะ ไอ้เปิดการ์ดเนี่ย คือ อี พี สามแล้วนะ คือไม่รู้ว่าจะไปต่อหรือเปล่า แล้วแต่ละแพ็คที่มาเปิดเนี่ย คือไม่เคยเปิดซ้ำกันเลย เนี่ย อย่าง อย่างแพ็คแรกใช่ไหม ก็จะเป็นของปานินี่ อันที่สองก็จะเป็น อ่า Topps Match Attax แล้วก็อันเนี้ย อันที่สามเนี่ย ก็จะเป็น เอ่อ Chelsea Fan Set ของ Topps เออ ว่ากันอีกที แต่สามครั้งแล้วคิดว่าน่าจะโดนตบเปี้ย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 อีกทีแล้วล่ะ <laughs> สำหรับใครที่ชื่นชอบที่จะให้ลุงมาเปิดการ์ดแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ เพื่อแบบว่ามีกำลังใจฮึกเหิมจะแบบ อืม สักหน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> วันนี้ลุงบรรจงก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ